Five Star และ Star Coffee ฉลองเปิดร้านใหม่ สาขาหน้าโรงพยาบาลแม่สอด ร่วมสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับสินค้าชุมชนและโอท็อปค่ะ
ที่บริเวณร้านกาแฟสตาร์หน้าโรงพยาบาลแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอด นายเกียรติศักดิ์จันแจ่มศรีผู้จัดการทั่วไปบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด พร้อมด้วย คณะผู้บริหารร่วมแสดงความยินดีกับนายก่อเกียรติทรัพย์สาร เจ้าของร้าน Five Star และ Star Coffee สำหรับร้าน Five Star เป็นสาขาที่ 320 ของธุรกิจ 5 ดาว เปิดให้บริการอาหารพร้อมรับประทานมากกว่า 30 เมนู อาทิ ไก่ย่าง 5 ดาว ไก่ทอด 5 ดาว ไก่จ้อ 5 ดาว และเมนูข้าว Five Star พร้อมเสิร์ฟเป็นต้น ส่วนร้านกาแฟ Star Coffee เป็นสาขาที่ 128 ในรูปแบบ ร้านที่ทันสมัย เมนูเครื่องดื่มร้อนเย็นและปั่นในราคาเป็นมิตรภาพ อเมริกาโน่กลิ่นหอมกรุ่นรสเข้ม คาปูชิโน่กลมกล่อม ฟองนุ่มละมุนลิ้น และเมนูแนะนำพิเศษ กลุ่มฮันนี่ซีรีส์ใช้น้ำผึ้งดอยคำจากโครงการหลวงทุกความหวานจากธรรมชาติ 100% นายก่อเกียรติทรัพย์สารเจ้าของร้าน Five Star และ Star Coffee กล่าวว่า ตนเองยินดีให้สินค้าชุมชนและสินค้าโอท็อปมาใช้สถานที่เปิดขายสินค้าบริเวณ สถานที่ที่ทางร้านได้จัดเตรียมไว้ให้ เพื่อเป็นการสร้างโอกาสและสร้างรายได้ให้กับชาวชุมชนอีกทั้ง ยังเป็นการบริการให้แก่ลูกค้าอีกทางหนึ่งด้วย Star Coffee ใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยแก้วไบโอพลาสติกและหลอดไบโอพลาสติกที่ทำจากพืช ย่อยสลายในธรรมชาติได้ 100% ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้ชื่นชอบกาแฟและใส่ใจสิ่งแวดล้อม นับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวอำเภอแม่สอด
กิจกรรมเกี่ยวกับสินค้าโอท็อปหรือผักออร์แกนิกนะครับ เราจะเปิดพื้นที่ให้กับ พี่น้องประชาชนและก็ชุมชนต่างๆ ได้นำสินค้ามาวางขาย นะครับ เพื่อจะเป็นโอกาสหนึ่งนะครับ เพื่อ ชุมชนจะได้มีส่วนนะครับ ได้แสดงออกถึงศักยภาพของตัวเอง ว่าชุมชนของตัวเองนั้นก็มีสินค้าหลายอย่าง ทาง Star Coffee และ Five Star ยินดีที่จะสนับสนุนและประชาสัมพันธ์สินค้าของท่าน นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาอุดหนุน สินค้าของ Five Star แล้วก็ Star Coffee ของเรา วันนี้เนื่องจากเป็นวันที่เราได้เปิดนะครับ สาขา แล้วก็เปิดตัวเป็นครั้งแรก อยากประชาสัมพันธ์ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่านะครับ เราพร้อมที่จะบริการท่าน นะครับ ไม่เป็นวันเสาร์นะครับ เราไปเปิดบริการทุกวัน ตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับ ถึง 6 โมงเย็น เราจะปรับไปตามสภาพนะฮะอนาคตอาจจะขยายไปถึง2 ทุ่มนะครับเนื่องจากถ้าชุมชนมีสินค้ามากมายเราก็สามารถที่จะขยายเวลา นะครับให้กับชุมชนได้มีพื้นที่นะครับดังนั้นขอเชิญชวนไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับขอขอบคุณครับ